ดูดวงชาวราศีกุม ใจไม่ถึงอย่ามา ดวงหมายอไก่ อำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่เป็นเจอในสิ่งที่ชอบ ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านควรที่จะต้องจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบ ด้วยบุญกุศลวาสนาเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนาแต่ระวังพวกสุนัขจิ้งจอกพวกไฮยีน่า เข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดตกต่ำเบี้ยดินรู้สึกทนไม่ไหวกระวนกระวายกระกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวกับทุกสิ่งทุกอย่างโชคชะตาแบบนี้ให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษานับหนุนนำโชคชะตาชาวราศีกุมอยู่เพราะฉะนั้นอัศวินขี่ม้านะครับถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้หมดไปสิ้น นะครับคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีใจไม่ถึงอย่าเข้ามาเพราะว่าดวงชะตาแบบนี้กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นอัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทอง ดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐีการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาการตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะบังเกิด การต่อสู้ยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาจะรออะไรล่ะในเมื่อปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานก็จัดหนักสู้เข้าไปเลย อย่าไปกลัวแล้วผมคนเข้ามาหยอกไก่นะครับหมาหยอกไก่แบบนี้ต้องมาต้องระแวดระวัง แล้วผมสังเกตในโชคชะตาถ้าท่านไม่กล้าเขาก็ลุยเลยถ้าท่านกล้าเขาก็หยุด ครับอย่างนี้เหนื่อยเหลือเกินในชะตาแบบนี้ มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลท่านได้แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคนับตกตำแหน่งม้าพยองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ตกตำแหน่งเดอะมูนไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์แต่ยังไงก็แล้วแต่สิ่งเหล่านี้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งระบบเมจิกเชียลเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเตรียมตัวเฮรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ระบบวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีดวงชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาเจอคนเข้ามาชิงไหวชิงพริบก็อยู่ให้เป็นอยู่ให้รอดอยู่ให้ไว สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงแบบนี้ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยเรื่องราวต่างๆวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีปีศาจหมู่มารจะเข้ามาก้ำกายท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มการส่งมอบถ้วยเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภ วงล้อแห่งวัฏจักรจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาตกตำแหน่งเอเมอรัลด์กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นกล้าที่จะมุ่งตรงไปข้างหน้าประหัตประหารศัตรูหมู่มารถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว รับฟังชาวราศีกุมต่อกันยาวๆครับ
เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายสำหรับชาวราศีกุม คุณจะพบกับโอกาสใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นแต่ก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคบางประการด้วยเช่นกันการเปิดใจรับสิ่งใหม่ และความยืดหยุ่น จะเป็นกุญแจสำคัญในการฝ่าฟันช่วงเวลานี้ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ด้านการงาน ในเดือนนี้คุณจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของคุณอย่างเต็มที่อาจมีโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ท้าทายเข้ามา ซึ่งจะช่วยกระตุ้นให้คุณได้พัฒนาทักษะ และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างไรก็ตามคุณอาจต้องเผชิญกับความขัดแย้งหรือการสื่อสารที่ผิดพลาดกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้า ดังนั้นควรระมัดระวังในการสื่อสารให้ชัดเจนและตรงไปตรงมา หากคุณกำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัคร และเข้าสัมภาษณ์งานโอกาสที่น่าสนใจอาจมาถึงโดยไม่คาดคิด ดังนั้นควรเตรียมพร้อมอยู่เสมอสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจมีการเปลี่ยนแปลงในแผนธุรกิจ หรือกลยุทธ์การตลาด ซึ่งอาจนำมาซึ่งความสำเร็จ ในระยะยาวแม้ว่าในตอนแรกอาจรู้สึกไม่มั่นใจก็ตาม ด้านการเงิน การเงินของคุณในเดือนนี้อาจมีความผันผวนบ้างรายได้อาจเพิ่มขึ้นจากโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานแต่ก็อาจมีค่าใช้จ่าย ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นด้วยเช่นกันการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบจึงเป็นสิ่งสำคัญ ควรจัดทำงบประมาณและติดตามรายรับรายจ่ายอย่างใกล้ชิด อาจมีโอกาสในการลงทุนที่น่าสนใจเข้ามาแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินอาจเป็นประโยชน์ ในช่วงเวลานี้หากคุณมีหนี้สินเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการชำระหนี้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ในช่วงกลางเดือนคุณอาจได้รับเงินก้อนโดยไม่คาดคิดเช่นโบนัส หรือเงินคืนภาษีควรใช้โอกาสนี้ในการเก็บออมหรือลงทุนเพื่ออนาคตแทนที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีกุมที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการค้นพบคุณจะมีความกระตือรือร้น ในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและอาจพบว่าตนเองสนใจในหัวข้อหรือสาขาวิชาที่ไม่เคยสนใจมาก่อนนี่เป็นโอกาสดีในการขยายขอบเขตความรู้และทักษะของคุณ อย่างไรก็ตามคุณอาจพบว่าตนเองมีความคิดกระจัดกระจายและยากที่จะจดจ่อกับงานใดงานหนึ่ง การจัดตารางเวลาและการจัดลำดับความสำคัญของงาน จึงเป็นสิ่งจำเป็นควรแบ่งงานใหญ่ออกเป็นชิ้นเล็กๆและตั้งเป้าหมายระยะสั้นเพื่อให้ง่ายต่อการจัดการ หากคุณกำลังเตรียมตัวสอบหรือมีโปรเจกต์สำคัญ ควรเริ่มเตรียมตัวแต่เนิ่นๆและอย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนหรืออาจารย์หากรู้สึกว่า ต้องการคำแนะนำการทำงานเป็นกลุ่ม หรือการศึกษาร่วมกับเพื่อนอาจช่วยให้คุณเข้าใจเนื้อหาได้ดียิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังพิจารณาเรียนต่อหรือเปลี่ยนสาขาวิชาเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวิจัยและสำรวจตัวเลือกต่างๆคุณอาจพบโอกาสทางการศึกษาที่น่าสนใจโดยไม่คาดคิด ดังนั้นควรเปิดใจรับข้อมูลใหม่ๆอยู่เสมอ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีกุมที่ประกอบธุรกิจ หรือมีกิจการค้าขายเดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่มีความผันผวนในยอดขายในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบว่ายอดขายเพิ่มขึ้นอย่างน่าพอใจ โดยเฉพาะหากคุณได้นำเสนอสินค้าหรือบริการใหม่ๆ ลูกค้าจะตอบรับเป็นอย่างดีกับไอเดียที่สร้างสรรค์และนวัตกรรมของคุณ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเกิดขึ้นเช่นการแข่งขันที่เพิ่มขึ้น หรือการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของผู้บริโภค ซึ่งอาจส่งผลให้ยอดขายชะลอตัวลงชั่วคราวนี่เป็นโอกาสดีในการทบทวนกลยุทธ์ทางการตลาดและปรับปรุงการบริการลูกค้าของคุณการรับฟังความคิดเห็นของลูกค้าและการปรับตัวให้เข้ากับความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปจะช่วยให้คุณรักษาความได้เปรียบในการแข่งขันได้ ในช่วงปลายเดือนคุณอาจเห็นการฟื้นตัวของยอดขาย โดยเฉพาะหากคุณได้นำกลยุทธ์ใหม่ๆ มาใช้การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า และการให้บริการที่เป็นเลิศจะเป็นกุญแจสำคัญในการเพิ่มยอดขาย และสร้างความภักดีของลูกค้า โดยรวมแล้วแม้ว่าจะมีความผันผวนบ้างแต่เดือนนี้ยังคงเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเติบโตทางธุรกิจ การเปิดใจรับแนวคิดใหม่ๆ และการปรับตัวอย่างรวดเร็วจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ ในระยะยาว เกณฑ์การเดินทาง เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเดินทางของชาวราศีกุม โดยเฉพาะการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้หรือการขยายมุมมองใหม่ๆ คุณอาจได้รับโอกาสในการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการศึกษา ซึ่งจะนำมาซึ่งประสบการณ์ที่มีค่าและการเชื่อมต่อกับผู้คนใหม่ๆ สำหรับการเดินทางในประเทศช่วงต้นเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด การเดินทางระยะสั้นเพื่อพักผ่อน หรือเยี่ยมเยียนครอบครัวและเพื่อนฝูงจะช่วยให้คุณรู้สึกสดชื่น และมีพลังมากขึ้นอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในเรื่องของการจัดการเวลาและการวางแผนการเดินทาง เนื่องจากอาจมีความล่าช้าหรือการเปลี่ยนแปลงแผนในนาทีสุดท้าย สำหรับการเดินทางต่างประเทศช่วงกลางถึงปลายเดือน เป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดคุณอาจได้รับโอกาสในการเข้าร่วมการประชุมนานาชาติสัมมนาหรือโครงการแลกเปลี่ยน ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาทางวิชาชีพของคุณการเปิดใจรับวัฒนธรรมและมุมมองใหม่ๆ จะช่วยขยายโลกทัศน์ของคุณและอาจนำไปสู่โอกาสใหม่ๆ ในอนาคต อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพระหว่างการเดินทาง โดยเฉพาะหากคุณเดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย ควรเตรียมพร้อมด้านสุขภาพและประกันการเดินทางให้ครอบคลุมนอกจากนี้ควรตรวจสอบเอกสารการเดินทางและข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับจุดหมายปลายทางของคุณอย่างละเอียดเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้น ชาวราศีกุมจะพบกับเดือนที่เต็มไปด้วยพลังงานและโอกาสใหม่ๆ ดาวยูเรนัส ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังส่งอิทธิพลให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และความกล้าที่จะทำสิ่งแปลกใหม่มากขึ้น นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการริเริ่มโครงการใหม่ๆ หรือทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังไม่ให้ความกระตือรือร้นนำพาคุณไปสู่การตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่น การงาน ในด้านการงานคุณจะพบกับโอกาสที่น่าตื่นเต้นและท้าทายความคิดนอกกรอบและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของคุณจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาคุณอาจได้รับมอบหมายให้ทำโครงการที่สำคัญ หรือนำทีมในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนนี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถและสร้างชื่อเสียง ให้กับตัวเอง อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานบางครั้งความคิดที่ล้ำสมัยของคุณอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้งได้พยายามอธิบายแนวคิดของคุณอย่างชัดเจนและเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วย การเงิน ด้านการเงินเป็นช่วงเวลาที่ควรระมัดระวังและวางแผนอย่างรอบคอบดาวเสาร์กำลังส่งอิทธิพลให้คุณต้องเผชิญกับความท้าทายทางการเงินอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น หรือการลงทุนที่คุณหวังผลอาจไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ควรใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ในการตัดสินใจเรื่องการเงินหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการลงทุน ที่มีความเสี่ยงสูงนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนและปรับปรุงแผนการเงินระยะยาวของคุณการเก็บออมและการสร้างความมั่นคงทางการเงินควรเป็นเป้าหมายหลักในช่วงนี้ สุขภาพ สุขภาพของชาวราศีกุมในเดือนนี้ค่อนข้างดีแต่ควรระวังเรื่องความเครียด และความวิตกกังวลความกระตือรือร้น ในการทำงานอาจทำให้คุณละเลยการดูแลสุขภาพควรหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดเช่นการออกกำลังกายการทำสมาธิหรือการทำงานอดิเรก นอกจากนี้ควรใส่ใจเรื่องอาหารการกินและการนอนหลับให้เพียงพอการรักษาสมดุลระหว่างการทำงาน และการพักผ่อน จะช่วยให้คุณมีพลังงานเพียงพอที่จะรับมือกับความท้าทายต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในเดือนนี้ ความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีกุมที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเรียนรู้ร่วมกันความสัมพันธ์ของคุณอาจเผชิญกับความท้าทายบางอย่างแต่นี่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น คุณอาจรู้สึกต้องการอิสระและพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น ซึ่งอาจทำให้คู่ของคุณรู้สึกไม่มั่นคงการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจ จะเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความสมดุลระหว่างความต้องการอิสระของคุณและความต้องการความใกล้ชิดของคู่ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณในการหากิจกรรมใหม่ๆที่คุณและคู่ของคุณสามารถทำร่วมกันได้การแบ่งปันประสบการณ์ใหม่ๆจะช่วยเติมเต็มความสัมพันธ์ของคุณและสร้างความทรงจำที่ดีร่วมกัน อย่าลืมแสดงความรักและความห่วงใยต่อคู่ของคุณอย่างสม่ำเสมอแม้ว่าคุณจะยุ่งกับงานหรือโครงการใหม่ๆ การให้เวลาและความใส่ใจกับความสัมพันธ์จะช่วยให้คุณและคู่ของคุณผ่านพ้นช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ไปได้ด้วยกัน ความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีกุมที่โสดเดือนนี้จะเต็มไปด้วยโอกาสในการพบปะผู้คนใหม่ๆ ที่น่าสนใจพลังงานที่เปี่ยมล้น และความมีเสน่ห์ของคุณจะดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างคุณอาจพบกับคนที่มีความคิดและความสนใจคล้ายคลึงกับคุณในงานสังคม หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานอดิเรกของคุณ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการเลือกคู่ความต้องการความตื่นเต้น และประสบการณ์ใหม่ๆ อาจทำให้คุณหลงเสน่ห์คน ที่ไม่เหมาะสม ได้ใช้สัญชาตญาณและความเฉลียวฉลาดของคุณในการพิจารณาว่าใครที่มีศักยภาพที่จะเป็นคู่ที่เหมาะสมกับคุณในระยะยาว นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสำรวจตัวเองและทำความเข้าใจกับความต้องการที่แท้จริงของคุณในความสัมพันธ์การรู้จักตัวเองดีขึ้นจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย และยั่งยืนได้ในอนาคต อย่าเร่งรีบในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จักคนที่คุณสนใจอย่างค่อยเป็นค่อยไปความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นด้วยมิตรภาพที่ดีมัก จะมีหลักฐานที่แข็งแรงและยั่งยืน โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและท้าทายสำหรับชาวราศีกุม ทั้งในด้านการงานการเงิน และความรักโอกาสใหม่ๆ จะเข้ามาพร้อมกับความท้าทายการใช้ความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการปรับตัวของคุณจะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างดีความสำเร็จและความสุขรอคุณอยู่หากคุณพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ และเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามา